สวัสดีค่ะ เบลนะคะ จาก Best Friend Wedding Project ค่ะ หลังจากที่เบลเปิดเพจนะคะ Best Friend Wedding Project มาได้ หนึ่ง ปีแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากคู่บ่าวสาวเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เบลได้เจอคู่บ่าวสาวเนี่ยเกือบร้อยคู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเบลก็เลยเหมือนมีสถิติสนุกสนุกนะคะ มาฝากทุกคนกันนะคะว่า เอ๊ะ มันมีสถิติอะไรบ้างเกี่ยวกับงานแต่งงานที่เบลเจอมาแล้วเบลรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนค่ะว่ามันเป็นสถิติที่ วัดผลอะไรไม่ได้นะ เป็นอะไรที่แบบอ่ะเก็บแบบสนุกสนุกตามความรู้สึกของเบลเฉยๆว่าเบลรู้สึกว่าเจอแบบนี้เยอะแบบนี้เยอะนะ ซึ่งต้องบอกว่าบางอันเนี่ยมันก็มีประโยชน์ด้วยนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่มีคู่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เอออาจจะได้ไปลองหาแนวทางของตัวเองดูได้ว่า ต้องทำยังไงนะอะไรยังไงนะถึงจะได้แบบแต่งงานบ้างอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยว มาดูกันว่า เราจะเอาสถิติอะไรมาฝากบ้าง อ่ะและไหนๆเราก็อยู่กันนอกสถานที่แล้วนะคะ ระหว่างที่เบลเล่าเรื่องสถิติให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวเบลจะพาเดินชมไปที่รอบๆด้วยนะคะ วันนี้เบลอยู่ที่โรงแรมณเวลาราชบุรีค่ะ อันนี้เป็นวิวจากห้องพักนี่เห็นไหมเอ่ย จะเป็นทุ่งนานะคะ ตื่นเช้ามาก็ได้วิวนี้เลยนะคะอ่ะ มาดูข้อแรกกันดีกว่า ข้อแรกนะคะที่เบล สังเกตเจอเลยนะคะ ก็คือสำหรับคู่บ่าวสาวนะคะ คนที่จะแต่งงานกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าฝ่ายชายเป็นลูกคนโตนะคะ ฝ่ายหญิงก็จะเป็นลูกคนโตเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลับกันค่ะ ถ้าฝ่ายชายเป็นลูกคนเล็ก ก็จะเจอกับหญิงสาวที่เป็นลูกคนเล็กเหมือนกัน แต่ว่าถ้ากรณีถ้าคู่ไหนเนี่ยเป็นลูกคนเดียวนะคะ ก็จะเป็นลูกคนเดียวด้วยกันทั้งคู่เลยละค่ะ และสำหรับอาชีพที่โสดน้อยที่สุดคืออาชีพอะไรรู้ไหมคะ อาชีพนั้นก็คืออาชีพนักบัญชีค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณทำงานออฟฟิศแต่ยังหาแฟนไม่ได้สักทีเนี่ยนะคะ มีทริคมาบอกเลยค่ะว่าพยายามร่วมงานกับทีมอื่นเยอะๆนะคะ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยหลังเลิกงานหาเวลาไป hang out กับเพื่อนกลุ่มต่างๆค่ะ อันนี้เป็นอีกอันนึงที่จะทำให้คุณเจอคู่ได้ค่ะ สำหรับคนที่ชอบออกเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าวิธีนี้ค่ะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะเพิ่มโอกาสให้คุณได้เจอคู่ของคุณได้มากขึ้นค่ะ เมื่อคบกันไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ กิจกรรมที่คู่รักชอบชวนกันไปทำมากที่สุดก็คือการออกไปท่องเที่ยวถ่ายรูปสวยๆ หรือว่าหาของอร่อยๆกินค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกไว้เลยนะคะว่ายิ่งคู่รักรักกันดีมากเท่าไหร่ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ และถ้าคุณเป็นคนที่มีอาชีพอยู่ในสายการแพทย์นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าโสดน้อยที่สุดคือพยาบาลและรองลงมาก็คือเภสัชกรค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของทางบ้านหรือว่าธุรกิจส่วนตัวเองเนี่ยก็มักจะมาเจอกันเองค่ะ อ๋อ แล้วรู้ไหมคะ ผู้ชายเนี่ยถ้าเขารักผู้หญิงคนนั้นแล้วอะค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เกรงใจแล้วก็ยอมทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดเก่งเนี่ย อีกฝ่ายจะไม่ค่อยพูดค่ะ แต่ก็มีบางคนบอกนะคะว่าพออยู่กันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชวนกันพูดเก่งไปเองละค่ะ ศีลเสมอและเจอกันเนี่ยคือเรื่องจริงเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการปรับเพื่อให้มันลงตัวกันมากที่สุดค่ะ และสำหรับนะคะฝ่ายหญิงที่เรียนจบจากต่างประเทศค่ะ อันนี้น่าสนใจ มักจะมีคู่ที่เป็นฝ่ายชายที่เรียนจบจากต่างประเทศเหมือนกัน แต่ในกรณีถ้าเป็นฝ่ายชายนะคะ เรียนจบจากต่างประเทศ เท่าที่เบลเจอมาเนี่ยฝ่ายหญิงจะจบต่างประเทศหรือไม่ก็ได้ค่ะ และสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์แบบ long distance relationship เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าความห่างไกลไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้คุณอยู่ห่างกันค่ะ Type ของผู้หญิงที่มีคู่เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆนะคะ มีอารมณ์ขันคุยสนุก แต่เอาจริงๆรู้ไหมคะ ถ้าเขาจะรักอะเราจะเป็นยังไง เขาก็รักค่ะ และสำหรับคนไหนที่ยังไม่มีคู่นะคะ และอยู่เป็นคนสุดท้ายของกลุ่ม เบลจะบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องห่วง เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนของคุณค่ะ เขาจะช่วยเป็นแม่สื่อแม่ชัก แล้วก็ชักพาคนที่ใช่มาให้คุณเองค่ะ แนวโน้มของคู่ที่แต่งกันมากที่สุดนะคะ ก็คือคนที่คบกันมานาน เจ็ด ปีขึ้นไปค่ะ ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยนะคะ ก็คือกลุ่มที่ยังคบกันไม่ถึง สาม ปีค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะ ที่คบกันมานานเกิน เจ็ด ปีแล้วเลิกนะคะ เราจะบอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเมื่อคุณไปคบกับคนใหม่แล้วเนี่ยนะคะ ภายใน สองถึงสาม ปีจะมีแนวโน้มแต่งงานสูงที่สุดเลยละค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือสถิติสนุกๆที่เรานำมาฝากกันนะคะ อย่างที่บอกวัดผลอะไรไม่ได้เนาะ แต่ว่าบางข้ออาจจะมีประโยชน์นะคะสำหรับใครบางคนที่กำลังเตรียมตัวแต่งงานหรือว่าวางแผนอยากจะหาคู่อยู่นะคะ และสำหรับคนไหนนะคะที่กำลังเตรียมตัวแต่งงานอยากมองหาพิธีกรงานแต่งนายพิธีหรือว่าทีมรันคิว ยังไง inbox เข้ามาพูดคุยกับเบลได้ที่เพจ Best Friend Wedding Project ก่อนได้เลยค่ะ หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ บี เอฟ เอฟ Wedding Project นะคะเบลยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ให้บริการทั้งพิธีกรนายพิธี แล้วก็ทีมรันคิวทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบลก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เบลด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับที่ดีตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสิ ขอบคุณครับ <laughs>